เฮ้ยรอด้วยดิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับผมติดต่อเรื่องอะไรครับ
ย้ายเข้าวันแรกครับ
อ๋อครับขออนุญาต
มึง ซักผ้าตากผ้าเสร็จอะ ไปสยามกันปะ
ไม่ได้อะ วันนี้กูต้องไปทำงาน
งานอะไรวะ
งานพิเศษอะ
เฮ้ย คุณนวลไม่ให้ทำไม่ใช่เหรอ
ครูเขาห้ามมึงเขาไม่ได้ห้ามกู
เฮ้ยมึง กูไปทำด้วยดิ
ไอ้เฮียตองมึงจะหาเรื่องให้กูให้ได้เลยใช่ปะ ไม่เอา
ทำไมอ่ะ มึงก็ ไม่ต้องบอกคุณนวลไงใช่ปะ
ไอ้ตองมึงจะมาแหกกฎอะไรตอนนี้เนี่ย ไม่เอา
มึงกูจะได้ช่วยงานมึงด้วยไงมึงจะได้ไม่ต้องเหนื่อยคนเดียวไม่ดีหรอวะ
เฮ้ย ไอ้ตอง เดี๋ยวฝากตากผ้าด้วยนะกูต้องไปแล้ววะ
เฮ้ย ตอนนี้เลยเหรอ
เออ ไอ้เชี่ยชิบหายแล้ววะ ชนกับงานเดอะเซอร์วิสอะทำไงดีวะ
งานแล้วมึง
งานเสิร์ฟพวกคนรวยอะ งั้นเดี๋ยวกูเทแม่งเลยแล้วกัน มึงดูดิ อีกงานหนึ่งได้มากกว่าต้อง 2,000
เฮ้ย มึง งั้น
หยุด คิดจะไปแทนกู อยู่หอตากผ้า แล้วเป็นเด็กดีซะไออ่อน กูจะไปแล้วนะ
เฮ้ยมึง
ว่า
ไม่มีอะไรอ่ะ ดูแลตัวเองด้วย
มึงอะไรดูแลตัวเองด้วยไปละ
You've saved me time and time again when you're with me.